อ้าวเจริญพรญาติโยม พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเรามาในโลกนี้ชั่วคราว ชีวิตเราแต่ละคนมีเวลาน้อย แต่ก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันต่อวัน แต่เราจะเอา ความดี ฝากไว้ในโลกนี้ในตอนไหน เราก็ควรพินิจพิจารณา วันหนึ่งเราทำมาหากินให้ได้เงินได้ทองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานวันหนึ่งหลายชั่วโมง โยมถามตัวเองไหมว่า เราจะเอาเงินทองนั้นไปไหน แล้วในแต่ละวันนั้นอะไรที่จะเป็นบุญติดตามตัวเราไปบ้าง บุญที่ สำคัญที่สุดก็มีสามอย่างด้วยกัน ก็คือหนึ่งบุญด้วยการให้ทาน บุญที่เรารักษาศีล บุญที่เราเจริญภาวนา เราจะอยู่กับลูกกับหลานได้นานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เมื่อเหตุนี้เราก็จะต้องไม่ประมาททำบุญให้กับตัวเอง แล้วก็สอนให้เขาทำเพื่อที่เขาจะได้มีบุญติดตามตัวเขาไป ชาติภพใหม่ก็ได้มาเจอกันอีก ฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าวันตายเราเมื่อไหร่ เรารู้แต่วันเกิด เจ็บเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ วันป่วยเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ วันพลัดพรากจากลูกหลานสักวันใดวันหนึ่งเราก็ยังไม่รู้ เหตุนั้นเราอย่าเที่ยวประมาทให้ทำบุญทำความดี อยู่กับเขาก็พูดดีๆทำดีๆกับเขา ต่อไปนี้ก็จะขอเล่านิทานชาดก ที่พระพุทธเจ้าตรัสให้กับภิกษุสามเณรสมัยนั้นฟังว่า ครั้งในอดีตกาลมานานมาแล้วเมื่อพระเจ้าพมทัตเสวยสมบัติอยู่ที่เมืองพาราณสี พระพุทธเจ้าของเราเกิดในตระกูลพราหมณ์ณกาสิกะขามแห่งหนึ่ง เมื่อเติบโตแล้วก็ได้สละราชสมบัติออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญฌานปัญญา เพลิดเพลินกันเพลิดเพลินกับการเล่นกีฬาอยู่ที่อาสมป่าหิมพานต์ ครั้นนั้นพระเจ้าพาราณสีทรงฟังเสียงสี่คำคือทุสนะโส ของพวกสัตว์นรกสี่ตน เมื่อพวกพราหมณ์ทูลทำนายว่าจะมีอันตรายถึงแก่สิ้นพระชน สิ้นราชสมบัติ แต่ก็จะสงบระงับได้ด้วยการบูชายัญอย่างละสี่ละสี่ พวกปุโรหิต ก็บอกให้ขุดหลุมเตรียมบูชายัญไว้ มหาชนมากมายถูกผูกไว้กับหลัก การนั้นดาบสพระโพธิสัตว์ตรวจดูสัตว์โลกด้วยทิพยจักษุก็เห็นเหตุการณ์นั้นจึงดำริว่า ตนควรที่จะต้องไปในวันนี้ความสวัสดีแก่จักมีแก่มหาชน จึงเหาะไปด้วยกำลังฤทธิ์แล้วลงที่อุทยานนั่งลงเหนือแท่นมงคลศิลา แล้วก็ทรงตรัสว่า ลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของปุโรหิตเข้าไปหาอาจารย์แล้วถามว่าการฆ่าเพื่อผู้อื่นให้เกิดความสวัสดี ไม่มีหรอก พราหมณ์พวกปุโรหิตห้ามว่าเจ้าเอาราชสมบัติมาเป็นของตนก็พอแล้วพวกเจ้าจักได้ข้าวปลาอาหารทรัพย์สินเป็นอันมาก พวกปุโรหิตก็คุยกับพระโพธิสัตว์บอกว่าเจ้านี่เชี่ยวพูดความจริงไป เราจะได้ อาหารที่พัก เสื้อผ้ามากมาย ก็ไม่บอกให้ต้องการให้ฤาษีนั้นบอกความจริง ส่วนพระดาบสพระโพธิสัตว์เอ่ยถามปุโรหิตนั้นว่าพระราชาในแว่นแคว้นนี้ทรงราชทศพิธราชธรรมอยู่หรือ ก็กราบเรียนพระราชาเนี่ยนั้นเป็นผู้ที่ทรงธรรม แต่ตอนนี้มีเหตุคือได้สดับเสียงรับสั่งให้ทำบูชายัญเพื่อความสวัสดีเพื่อความปลอดภัย จับผู้คนมามัดไว้ จากนั้นพวกปุโรหิตก็ปรากฏว่าผู้ทรงศีลเช่นนั้นคือพระคุณเจ้าจะช่วยความ ที่รู้มาแห่งเสียงนั้นจะเปลื้องปวงชนจากความตายได้ ดาบสจึงกล่าวว่าเราไม่รู้จักพระราชา พระราชาก็ไม่รู้จักเรา หากพระราชาเสด็จมาที่นี่จะทูลบอกความเป็นมาแห่งเสียงนั้น ความเคลือบแคลงสงสัยนั้นก็จะหมดไป เมื่อพระราชาเสด็จมาก็ถามปุโร เมื่อก็ถามดาบสว่าพระคุณเจ้าทราบเรื่องราวดีหรือ ดาบสก็บอกว่าเรื่องราวโดยละเอียดนะครับพระเจ้ารู้ขอถวายพระพร ในภพชาติก่อนพวกเปรตที่ส่งเสียงเหล่านั้นประพฤติผิดในภรรยาผู้อื่น ได้เกิดในโลหะกุมพีทั้งสี่ใกล้เมืองพาราณสีนั่นเอง ถูกเคี่ยวอยู่ในฟองในน้ำกรดที่เดือดพล่านในหม้อทองแดงจมดิ่งลงไปเบื้องล่างถึงก้นหม้อ ใช้เวลาถึง สามหมื่น ปีลอยขึ้นมาถึงปากหม้ออีก สามหมื่น ปี พอถึงปากหม้อก็ชะโงกดูข้างนอกโดยประสงค์จะกล่าวถ้อยคำในใจ แต่กล่าวได้คนละอักษรเท่านั้นก็ดิ่งลงไปอีก กว่าจะขึ้นมาปากหม้อก็คงอีก หกหมื่น ปีข้างหน้า สัตว์นรกที่กล่าวคำว่าทุหมายถึงว่าพวกเรามิได้ให้ทานทั้งที่โภคะ มีอยู่ไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตนเองพวกเราจะได้เป็นอยู่ด้วยความแสนยากลำบาก สัตว์นรกที่สองกล่าวว่าสะ หมายต้องการที่จะบอกว่าพวกเราหมกไหม้อยู่ในนรกก็ครบหกหมื่นปีบริบูรณ์โดยประการทั้งปวงเมื่อไรจะสิ้นสุดสักที สัตว์นรกตัวที่สามที่กล่าวต้องการกล่าวคำว่า นะ แต่พูดได้คำเดียวในที่สุด ก็แปลว่าในที่สุดจักมีแต่ที่ไหนที่สุดจักไม่ปรากฏเพราะในการนั้นเรากับท่านได้ทำบาปกรรมกันไว้นี่ ผู้นิรทุกข์เอ๋ยสัตว์นรกที่เก่า ตอนคำว่าโสนั้นต้องการจะพูดว่าเราไปจากที่นี้โดยกำเนิดมนุษย์แล้วเราจะเป็นผู้รู้ใจยาจกผู้ให้ทานเป็นคนบริบูรณ์ด้วยศีลจักทำกุศลให้มากทีเดียว ดาบสพระโพธิสัตว์ถวายพระพรคำเต็ม พระราชาก็ทรงสดับได้เกิด ความเลื่อมใสขอถวายพระพรสัตว์โลกนั้นต้องการจะกล่าวคำเหล่านั้นให้ครบบริบูรณ์แต่ไม่อาจจะทำได้เพราะบาปกรรมที่พวกเขานั้นใหญ่หลวงนักเมื่อพวกเขา เสวยวิบากอยู่นั้นได้ชื่อว่าอันตรายใดๆย่อมไม่มีแก่มหาบพิตรเลยมหาบพิตรนั้นอย่าได้ตระหนกตกใจไปเลย ถ้าเธอทรงสมนัต พระราชาทรงดีพระทัยปล่อยมหาชนที่ถูกมัดทั้งหมด รับสั่งให้ตีกลองร้องเป่าประกาศ ลือยันทั้งหมดส่วนมหาสัตว์นั้นคั้นทำความสวัสดีแก่มหาชนอยู่สองสวรรค์ก็เสด็จเข้ากับที่ป่าหิมพานต์พระบรมศาสดาตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วสรุปว่าศิษย์ผู้ใหญ่ในการนั้น ของปุโรหิตในครั้งนั้นได้ไม่เป็นพระสารีบุตรส่วนพระดาบสคือพระองค์นั่นเอง ดังในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่า พระราชาเชื่อปุโรหิตก็จะมีคนตายโดยไร้ประโยชน์นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องพิจารณาให้ดีนึกถึงบุคคลผู้ฉลาด ผู้มีศีลมีธรรมก็ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งต่างๆได้จะไม่เกิดอันตราย ฉะนั้นเราเนี่ยได้ฟังเสียงอะไรรู้อะไรก็อย่าเพิ่งไปเชื่อหมด ให้เชื่อบุคคลผู้มีศีลมีธรรมเขาก็จะแก้ทุกข์ให้ ก็ไม่เลวร้ายเท่าที่คิดหรอกเจริญพร